ผมเนี่ย ชื่อว่าสนธยาครับ แต่ที่เขารู้จักกันเนี่ยนะเขาจะเรียกผมว่า แบงค์ สอนพระรามพระเอกลิเกพวงมาลัยลิเกออนไลน์ลืมแล้วหรือยังครับ
เอ้ย
เฮ้ย
มาโปรโมทเพลงอะไรเนี่ย
ยาวจัง
เพราะคนมีผลงาน
ก็เอาแค่เพลงเดียวล่าสุด
สอนรามมันเด็กราม
ก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
ไม่ได้อ่านเหรอคะ
เห็นไง
ป้ายข้างหน้าเหรอครับ
ตัวใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ
ขอโทษนะครับคุณเขียนไว้ว่าอะไรนะครับป้ายด้านหน้า
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตค่ะ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
ใช่
ไอยอดแกเป็นคนอ่านป้ายข้างหน้าใช่ไหมเพื่อน
ใช่
แกอ่านว่าอะไรนะ
ให้เข้ามารับอนุญาต
อ่านผิดนิดหน่อยเข้าใจปะ คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้นะครับต้องขอโทษจริงๆพอดีว่าเพื่อนผมตาลายเลยอ่านผิดเลยพากันเดินเข้ามาเลยเห็นว่าที่นี่นะมีแต่ดอกไม้สวยๆตั้งแต่ผมเกิดมาผมไม่เคยได้เห็นดอกไม้สวยๆที่ไหนมันจะสวยเท่าที่นี่มาก่อนแต่แปลกนะครับที่
อ่านไม่ผิดจะได้เข้าไหมล่ะ
ทำไมคะ
นี่คือสวนดอกไม้แต่ทำไมถึงมีหุ่นไล่กาตั้งอยู่ด้วย
เฮ้ย นั่นมนุษย์
คุณ
ใช่ที่ไหนล่ะ
คุณมองไกลไหมนะ มนุษย์
นั่นมนุษย์เหรอ
มนุษย์
เขาคนเหมือนกับพวกเรา
แต่รูปร่างเขาเหมือนหุ่นไล่กาเฉย
จริงเหรอ
ชอบเอาชื่อเราอยู่เรื่อยเลย
ใช่
ล้อเล่นครับเห็นคนสวยผมก็หยอกล้อไปอย่างนั้นแหละ
พวกฉันไม่ใช่เพื่อนเล่นคุณนะคะ มีธุระอะไรหรือเปล่า
คือเอาแบบนี้ครับ สถานที่นี้จะเป็นของใครผมมองว่ามันไม่ได้สำคัญหรอกครับที่สำคัญเลยคือมนุษยสัมพันธ์ที่ดีคนเราถึงแม้ว่าจะเป็นคนแปลกหน้าก็ต้องมียิ้มแย้มแจ่มใสให้กันบ้าง
นี่คุณว่าฉันเหรอ
ถ้า ผมไม่ได้ว่าครับผมแค่พูดให้คุณฟังเฉยๆ
ดูสิ
อย่างเช่นถ้าพวกคุณรู้ว่าผมทั้งสามคนเป็นใครเนี่ยนะผมรับรองได้ว่า คุณเนี่ยจะต้อง หนาว ฟันออกปากแน่นอน
คุณขา
อ่ะ
ลักษณะว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นน่ะบ้านมันคงจะขายโรงเย็นแน่เลย
ใช่ครับ ขายโรงเย็นครับคุณลูกค้า
เฮ้ย
อ้าวใครสั่งให้กู
รับ
แหมไม่น่าไปเล่นเขาเลยเป็นลูกค้าเฉย
ไปบริจาคไงไปบริจาควัด
สนใจไหมสัก
อ๋อ
ได้บุญ
โลงหนึ่งดูแล้วน่าจะกำลังเน่าเลย
กำลังเศร้า
อืม
สั่งช้าไปหน่อยนะโรงเย็น
ทำไม
ทำไม
จมูกไหลออกข้างแล้วไม่เห็นแล้วนะ
จมูกไม่ใช่น้ำเหลือง
เขาว่าเราเหมือนเขามีใจ
เอาเป็นว่าผมจะแนะนำตัวให้คุณรู้จักกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
เฮ้ยแนะนำตัวสิ
คุณเป็นใคร
คุณสุภาพสตรีทั้ง1 2 3 4 5 6 7
โอ้โห
7 ครึ่ง
ฮะ เจ็ดครึ่งได้ไงก็ฉันยืนกันเป็นคนเนี่ย
คนไหนครึ่งอะ
คุณนั่นแหละที่ครึ่ง
ครึ่งยังไงคะ
ว้าย ขอโทษทีค่ะไม่ครึ่งค่ะฉันเต็มใบค่ะ
คุณเต็มใบเหรอ
อะไร
ใช่ค่ะไม่ครึ่งควบลูกค่ะ
โอ้โห ผม สุภาพบุรุษทั้งสามคนนี้
แนะนำตัวเลยเพื่อน
เป็นเด็กอารามครับ
ตายจริง
เด็กอาราม
ตายแล้วพูดซะเยอะเลยตายแล้วขอโทษนะคะขอโทษนะคะเข้าใจผิดขอโทษจริงๆเลยไม่ทราบว่าคุณอยู่อารามไหนคะ
วัดวาอารามครับ
ฮะ วัดเด็กวัดโอ้ ถุย
โอ้โห
จิ๊บหาย
อุ้ย
เป็นไงบ้างเพื่อน
พี่กู
เป็นไง
พี่เล่นคู่ไก่บาสเนาะวันนี้เนาะ ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหม็นคือกันเลยอะ
<laughs>
ชอบพูดอย่างนี้อีกแล้ว
ไปแซวพี่เขาเดี๋ยวพี่เขาไม่มั่นใจ
อีเป็นเด็กวัดอย่างนั้นเหรอ
อย่าเพิ่งรังเกียจผมเลยนะ
อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
ใจเย็นสิครับคุณยุคนี้แล้วเขาไม่บูลลี่กันแล้วนะครับคุณถึงผมจะเป็นเด็กวัด แต่ชื่อผมเนี่ยก็เพราะเหมือนกันนะครับ
ขอโทษทีนะคะ
ขอโทษทำไมครับ
ฉัน ไม่ได้อยากรู้จักสักหน่อยค่ะมันเป็นมารยาท
ใช่
อ๋อ <laughs> ได้เลยครับถ้าคุณอยากรู้ผมจะบอกนะ
เฮ้ยนี่คุณ
ผมเนี่ย ชื่อว่าสนธยาครับ แต่ที่เขารู้จักกันเนี่ยนะเขาจะเรียกผมว่า แบงค์ สอนพระรามพระเอกลิเกพวงมาลัยลิเกออนไลน์ลืมแล้วหรือยังครับ
เอ้ย
เฮ้ย
มาโปรโมทเพลงอะไรอ่ะ
ยาวจัง
เพราะคนมีผลงาน
ก็เอาแค่เพลงเดียวล่าสุดเออ
สอนรามอเนกราบ
สอนรามสอนรามอเนกลาภครับ
แน่ผมอยู่ที่วัดเขาเรียกผมว่ายอดแต่ถ้าเกิดคนเคยดูละครแล้วก็ผมเคยออกช่อง Netflix ด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว้า
เป็นไงครับเพื่อนผม
ว คุณดังเลยเนี่ย
เรื่องอะไรบอกเข้าไป
ผมเล่นเรื่องไฟสุมสวงนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นพระเอก
ฟืน
แล้วฝนตกนี้ทำไงเนี่ยเล่นยากเลย
เออไม่ติดเลยไม่เกิดเลยฟืนอ่ะ
นะ
ไปไม่ติดเลย
ใช่
ผมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคนรู้จัก ทั่วประเทศเนี่ยเขาจะเรียกผมว่า uncle
หายทัน
โอ้โห
อังเคิลเลยเหรอ
อังเคิลหรืออังกอร์
นู่นนู่นอังกอร์ยืนนู่นน่ะ
มาดี
เล่นยากแล้ว
แล้วชื่อในเรื่องเราไม่บอกเขา
อ๋อชื่อในเรื่องผมมีชื่อว่า ยืดครับผม
เออ
ถ้าเช่นนั้น
มุ่งไปไหนมุ่งไป
ฉันก็จะขอแนะนำตัว
ครับ
ฉันเองมีชื่อว่าดวงใจ
ว้าว
ว้าว
ชื่อคุณวัยรุ่นมากเลยนะครับ ชื่อดวงใจ
อืม
ดวงใจ
ครับ
แต่ที่คนเขารู้จักกันเขาก็จะเรียกว่า น้องปอยนางเอกตาสระอิยะ
อ๋อนางเอกตาสระอิ
บอกเข้าไปเลย
ฉันเองเป็นพี่ของ ดวงใจ
อืม
มีชื่อว่าน้องดวงตก
นะ
ทำไมไม่รัก
ชื่ออะไรนะครับ
ดวงตกค่ะ
แล้วเมื่อไหร่มันจะดวงดีวะเนี่ยเฮ้ย
หรือที่ทุกคนเขารู้จักกันในนามของ
อืม
เทยา คนฮีรังค่ะ
ไอ้ ทะลึ่งพี่เท
คุณพูดอะไรครับเนี่ย
อะไร
เธอรู้ไหม
ทะลึ่ง
ฮีรังภาษาจีนแปลว่าหูตึง
อะไรพูดอะไรเนี่ย อะไรอ๋อ
ว่าไม่เชื่อจริงนะ
ทีหลังแปลว่าภาษาจีนเนี่ยแปลว่าหูตึง
เออภาษาจีน
อ่ะถ้าเกิด
แล้วถ้าหูไม่ตึงล่ะครับ
ถ้าหูไม่ตึงก็หีไม่ได้ล้าง
เออ
ไอ้
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ พูด
ไปยืนเก็บกลิ่นตรงนู้นไป บุรุษเพศทั้งสามคนเจ้าเอ๋ย
อะไรนะบุรุษแล้วนะ
บุรุษเพศ มึงไม่ค่อยได้รู้จักใช่ไหมมึงเกิดไม่ทันหรอก
เออรู้ดิเขาว่าเราเป็นผู้ชาย
อืม
แต่พี่เขาไม่น่าจะมีเพศนะ
เขามี
มีอยู่
อ๋อมีเพศภัยไง
เหมือนมีใจให้เราตลอดเลยผู้ชายคนนี้เราจะแนะนำให้พวกท่านรู้จักเราทั้งสามคน เรา ที่คนเขารู้จักกันมากมายเขาเรียกชื่อเล่นฉันว่า ซันนี่ แต่ถ้าหมู่บ้านย่านนี้แถววัดนี้
เดี๋ยวอะไรนะ
แถวไหน แถววัดนี้
แถววัดนี้ฟันมันจะหลุดไว้ แถววัดนี้
วัดอะไรครับวันนี้วัดอะไร
วันนี้
วัดอะไร
วัดสน
ใช่เปล่ามั่วแล้วอ้าว
จะมั่วได้ไงกูมาได้กับพ่อมึงที่นี่คืนแรก รับบอกกับมึงบอกไว้ก่อนเลยนะ ซันนี่แต่แถวย่านบ้านนี้เขารู้จัก ฉันในนาม เขมจิลา
โอ้โห เออ คุณครับคุณเอากระรอกออกจากหมวกก่อนได้ไหม
ผมเขา
บอยผมเขา
ปล่อยผมแล้วครับ
ค่ะ
มึงก็จินตนาการเป็นหางกระรอกด้วย
เออ
กูว่าหาตัวมันสิแม่งเห็นแต่หาง
ไม่ใช่
อ๋อโพรงมันอยู่นี่ไงมันกำลังทำโพรงอยู่เลยนะ
ไม่ใช่โพรงจมูกพี่เขา
อ๋อ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
นี่คุณอย่ามายุ่งกับฉันนะ